โอเคโอเคเดี๋ยวสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็จะมาแจ้งปัญหาคลิปสั้นๆนะครับผมสำหรับคนที่เกิดปัญหาเกมเด้งนะครับผมเออแล้วก็ตั้งค่ากราฟิกได้น้อยๆนะเออวันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับคุณผู้ชมปัญหาเนี่ยมันเริ่มมาจากที่เราซื้อ Ark Pass นะครับคุณผู้ชมจะทำให้เกมเราเนี่ยเด้งไปเลยนะครับผมเนี่ยซื้อจากตรงนี้เลยนะครับผมก็เด้งนะครับซื้อจากร้านค้าไหนก็เด้งเหมือนกันนะครับผมผมลองมาหมดแล้วนะครับเออสรุปว่าอย่าเพิ่งซื้อ Ark Pass ตอนนี้นะครับให้เขาแก้ไขก่อนนะครับผมผู้พัฒนาเออเพราะว่าตอนนี้ Ark Pass เนี่ยมันทำให้เราแบบว่าได้เลเวลคูณสองใช่ไหมพอเราได้เลเวลคูณสองเราไปเก็บเอฟนูปุ๊บมันก็จะคูณเยอะเกินนะครับผมทำให้เกมนั้นเกิดปัญหานะครับผมแล้วก็บั๊กเด้งออกนั่นเองครับแล้วก็มันจะสามารถเปิดปลดล็อก map พวกนี้ได้หมดเลยนะครับผม Ark Pass นะตอนนี้คือผมเอา Ark Pass ออกแล้วก็เล่นดูนะครับผมก็ทำให้เกมนั้นไม่เด้งแล้วนะครับคุณผู้ชมโอเคแล้วก็ตั้งค่ากราฟิกเนี่ยถ้าใครตั้งค่าได้ไม่เยอะเท่านี้เนี่ยแสดงว่ามือถือรองรับได้แค่นั้นนะคุณผู้ชมเออส่วนคนที่แหลกมากๆก็โอ้โหจริงๆเลยนะครับเพราะว่าเกมมันกินสเปคจริงๆนะครับไม่ไหวนะครับคุณผู้ชมโอเคเรื่องสำหรับคลิปนี้ก็มาบอกสั้นๆนะสำหรับใครที่เกมเด้งอยู่นะครับดูคลิปนี้ไปเลยนะครับคุณผู้ชมนะอ่าแล้วก็การตั้งค่าเป้าในเกมเนี่ยของผมตั้งไม่ได้นะครับผมนี่อันนี้ผมในการตั้งค่าเป้านะครับนี่ enable crosshair อันนี้นะครับเออนี่นี่เลยถ้าเปิดไปแล้วมันก็จะเป็นเป้าให้เราในเกมนะครับผมแต่ว่าของผมเปิดไม่ได้นะครับ <laughs> พอผมเปิดไปแล้วมันก็ไม่ขึ้นอยู่ดีนะครับอ่าได้สำหรับคลิปนี้ <laughs> ขอบคุณครับผมมาสั้นๆนะมาแจ้งให้ดูเฉยๆมันเป็นคลิปเร่งด่วนจริงๆคลิปนี้นะครับเพราะว่ากลัวคุณผู้ชมแบบว่าหัวร้อนกันนะครับแบบว่าเล่นเกมเนี่ยมันเด้งบ่อยเกินนะครับเพราะว่าเราซื้อ Ark Pass นั่นเองเออวิธีแก้ไขก็คืออย่าเพิ่งซื้อ Ark Pass นะครับเอา ไอ ดี อื่นมาเล่นก่อนก็ได้นะครับคุณผู้ชม <laughs> อันนี้คือไม่ได้ตั้งใจจะให้เขาแบบไม่ซื้อ Ark Pass นะเออแต่ว่า Ark Pass เนี่ยมันคุ้มจริงๆมันได้เลเวลคูณสองนะคุณผู้ชมนะโอเคเดี๋ยวรอตัวเกมแก้ก่อนนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวค่อยซื้อ Ark Pass มาเล่นนะครับ <laughs> มันเป็นอย่างนี้แหละนะครับคุณผู้ชมเย่